บรรยากาศอยู่ลานนะคะว่าเมื่อนี้น้องเอ็มเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ ฮ่าเมื่อยค่ะพี่น้องคะ เลียนขึ้นเสิร์ฟลงไปแล้วก็เลียนขึ้นสิบกว่าโลได้ค่ะแต่ละมือบ่ได้ว่านะคะคันเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยกะ ขาปั่นบีแข้งปั่นนะคะพี่น้องคะหูจักบ่คะ
อันตอนนี้สิพาไปเบิ่งแม่ครัวเฮ็ดอีหยังก็ค่ะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือแผนกส้มตำนะคะ
ตำไทยไข่เค็มค่ะ
ตำไทยไข่เค็ม
อันนี้คือโฉมหน้าของแม่ครัวของเฮานะคะเนาะตำไทยไข่เค็มหญิงแอมทำเป็นไหมคะ
เป็นค่ะแต่ว่ากินบ่ได้นะคะผู้ใดกินกับมื้ออื่นเช้ากับเขาโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะด้านในเลยนะคะ
ก็จะเป็นยำแล้วก็
ลุยสวนจ้า
อ่า ปลาลุยสวนนะคะปลาลุยสวนที่
อันนี้ชมหน้าของแม่ครัวปลาลุยสวนใช่ไหมคะ
จ้า
แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บคือเฮ็ดได้แซ่บคือโหอันต้นหนา
บุ้ ย ขายของนะคะ
<laughs> แล้วอันนี้คือ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แผนกอะไรคะเนี่ย
ลาบปลาคั่งค่ะ
หลับปลาคังผัดข้าว
หลับปลาข้างนะคะอันนี้ก็คือ
ปลาคัง
ปลาคัง อุ๊ยอย่าว่าถอพี่น้อง ปลาคังหายากยากเลยพี่น้องของ
อันนี้คือปลาคังเอาไว้ทำสำหรับทำต้มยำ
ธรรมะสงกรานต์นี่บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิได้กินบ่นะคะเพราะว่าของแบบ แบบว่าต้องฝ่าวมาเด้ทุกคนเพราะว่าซุมื้อนี้มันหายากย้อนขั้วอิ่มเอมนี่แหละค่ะเอาไปเบิดเบิดโขงค่ะ
นะคะแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ อันนี้
อันนี้คือ ยำเหลารวมจ้า
เหลา
รวม อันนี้ชมหน้าแม่ครัวเหลารวมเหลารวมคืออะไรคะหญิง
เหลา ก็สิเป็น
ยำยำกุ้งสดน้ำปลาร้า
ยำ
อ๋อ ยำกุ้งสดน้ำ
จ้า
เขาจะเอิ้นยำเหลานะคะกับบ่ฮู้คือกัน
ปลาร้าใช่ไหมคะ ยำเหลาเอากลับมาเบิงอันนี้แผนกทอด อันนี้คือแผนกทอดปลานะคะ อันนี้คือแผนกทอดปลา
มาพากันมาอ่านร้านเด้อค่ะอยากได้เงินไปพัฒนาบ่มีเงิน
อันนี้คือที่ทอดปลาแผนกทอดปลานะคะ
อันนี้ก็สิปลาทอดนะคะกระทะเพิ่นกระดำดำได้ค่ะพี่น้องค่ะมันแซ่บ
นี่แหละค่ะของแซ่บ
มันขายดีโพดค่ะพี่น้องค่ะกระทะเพิ่นกระดำดำกระทะดำนะขายดีไม่ไงเพิ่นว่า ยังบ่ปีนดอกพี่น้องเพราะว่าปีนแล้วเมื่อกี้ อ้าว
แม่เขาเขาเพื่อนพาลงไปเพื่อนเจ้าเพื่อน
อันนี้เหลารวมนะคะ
อุ้ยอยากซีมอ่ะ
หนูหนูอย่าบังบังแสงตรง ปลาลุยสวน
อันนี้เหลารวมนะคะ อันนี้ของลูกค้า
ไปเลย เลย
นะคะ เนี่ยค่ะ ของลูกค้านะคะ อันนี้แผนกเสิร์ฟค่ะนางรอเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้นี่เลยคือเหลารวมก็คือปูปลาร้านั่นเอง อันนี้ยำปลาร้า
ไม่ใช่กุ้งสดปลาร้า
กุ้งสดปลาร้าใช่ไหมคะ อันนี้ข้าวผัดทะเล
ข้าวผัดจุ้ง
อันนี้เนาะค่ะ จะเป็นเอ่ออันใดก็ปลาลุยสวนนะคะ ตัวโตโตตัวใหญ่ๆ
เอานี้ปลาลุยสวนบอกหรือว่าปลาลาสี
ปลาลุยสวนลูก
ปลาลุยสวนค่ะ เดินเลยนะคะ ตามน้องแอมไปเลย
บางการทอดสักอย่างแบบ
เอ่ออันนี้แพพระคุณเจ้าลูกก็คือปลาลุยสวน แต่การที่เหลือก็จะเป็นแพของลูกค้าไต้ตื่นเดียวกับหล่มลูก เออเป็นปลาลุยสวนค่ะ อ่ะพระคุณเจ้าค่ะขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะก็คือเอาปลาลุยสวนมาให้กับพระคุณเจ้านะคะ อันนี้ แค่นี้นะคะ
อะไรก็เกาเอื่อย
นี่เลยนะคะ
เดี๋ยว
ก็เป็นการเอาอาหารมาเสิร์ฟกับลูกค้าค่ะก็จะเป็นบรรยากาศริมโขงเนาะค่ะที่น้องแอมเอามาเสิร์ฟนะคะเนาะ
ไงเด้อ
วันนี้ลูกค้ายังเอ่อยังเป็นช่วงเช้าอยู่ใช่ไหม ช่วงเช้าอยู่ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆลูกค้าจะเยอะ นี่เลยค่ะ เหนื่อยไหมคะ
เมื่อย
บ่เมื่อย
เหนื่อยมาก
นี่นะคะพี่น้องคะไผ่มากกับสีเดนทานของ
ครัวอิ่มเอมใช่ไหมคะ อันนี้คือ
ป้ายเพิ่นกะโลโล ไม่ไงเฮ็ดป้ายไม่แน่เขาเจ้าว่า นะคะ ทุกคนค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะ พี่น้องแห่งกะมาอุดหนุนน้องแอมกะสิได้เอาเงินไปพัฒนาเนาะอุ้ย